อายุครรภ์ที่เหมาะสมในการตรวจ NIPT เนี่ยจริงๆในฐานะผู้เชี่ยวชาญผมแนะนำให้ตรวจตั้งแต่อายุครรภ์ 12 สัปดาห์จะเหมาะสมที่สุด ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระภัทร เจริญวิทย์ครับเป็น หมอทางด้านวิทยาศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ครับ อายุครรภ์ที่เหมาะสมในการตรวจ NIPT เนี่ยจริงๆเนี่ยเราตรวจได้ตั้งแต่อายุครรภ์ 9 สัปดาห์นะครับแต่ว่า ในฐานะผู้เชี่ยวชาญผมแนะนำให้ตรวจตั้งแต่อายุครรภ์ 12 สัปดาห์จะเหมาะสมที่สุดนะฮะเพราะเราจะได้ปริมาณ DNA ของทารกเนี่ยได้มากขึ้นระดับที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับการตรวจที่อายุครรภ์น้อยๆนะครับและตัว NIPT เองเนี่ยเวลาเราเจาะเนี่ยนะผลที่จะได้กลับมา นับตั้งแต่วันที่เจาะจนถึงได้ผลเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์ครับ สำหรับการเตรียมตัวนะครับตรวจ NIPT เนี่ยเราไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะเราสามารถที่จะ เข้ามาตรวจได้เลยนะฮะโดยที่ทำการนัดก่อน ครับขั้นตอนในการตรวจ NIPT เนี่ยนะฮะก็คือการนำเลือดที่เจาะ จากคุณแม่ไปนะครับทำการแยก คัดกรองตัวในส่วนของตัว DNA นะครับที่ลอยอยู่ในกระแสเลือดของคุณแม่และมาทำการวิเคราะห์นะครับคราวนี้เราจะวิเคราะห์ตัวโครโมโซมคู่ใดบ้างนั้นขึ้นอยู่กับชนิดที่คุณแม่ได้ทำการเลือกนะครับถ้าเราเลือกเป็นแบบ targeted หรือว่าบางโครโมโซมเนี่ยที่เราจะตรวจกันก็คือเป็นโครโมโซมคู่ที่ 13 18 21 และโครโมโซมเพศนะครับถ้าคุณแม่เลือกเป็นแบบ whole genome หรือตรวจทั้งทุกโครโมโซมเลยเราก็จะทำการตรวจทั้งหมด 23 คู่ นะครับหรือ 46 แท่งครับ ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนทุกท่านแล้วนะครับการตรวจ NIPT เองนะครับจริงๆเนี่ยก็ อยากให้คุณพ่อแม่เนี่ยก็พิจารณาเป็นหนึ่งในการตรวจคัดกรองความผิดปกติของโครโมโซมซึ่งก็แนะนำให้ คุณแม่ทุกท่านเนี่ยทำการเจาะนะครับโดยที่การเจาะเนี่ยเราจะไม่ได้จำกัดอายุว่าจำเป็นต้องเป็นอยู่ในเจาะในกลุ่มของคุณแม่ที่อายุมากกว่า 35 ปีนะครับคุณแม่จะอายุเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเจาะNIPTได้เพื่อเป็นการตรวจคัดกรองความผิดปกติของโครโมโซมของทารกในครรภ์เบื้องต้นครับก็แนะนำให้คุณแม่มาเจาะนะครับ